มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้จัดการบัวขาวเผยพร้อมรับคำตัดสิน หลังจากเก๋อัญวีพรชัยวิบูลย์อ้างเป็นภรรยาของบัวขาวบัญชาเมฆหรือว่านายสมบัติบัญชาเมฆ นักมวยชื่อดังชาวไทย ได้เดินทางไปที่ศาลเยาวชนแล้วก็ครอบครัวกลางนะคะ พร้อมด้วยทนายความนายอนันต์ชัยชัยเดชเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา เพื่อยื่นฟ้องบัวขาวให้รับผิดชอบน้องมีตังอายุ ห้า ปี โดยขอให้ศาลมีคำสั่งให้บัวขาวจดทะเบียนรับรองลูกสาวเป็นบุตร และให้ตนเองเป็นผู้มีอำนาจปกครองลูกแต่เพียงผู้เดียว เพราะที่ผ่านมาบัวขาวไม่เคยเลี้ยงดูบุตรมาก่อน รวมทั้งขอให้มีคำสั่งชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูลูกสาวจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังยิ้มธีรวัฒน์ ยั่วยิ้ม ผู้จัดการส่วนตัวของบัวขาวนะคะ เปิดเผยว่าตอนนี้ทางฝั่งบัวขาวยังไม่มีอะไรที่ต้องออกมาพูดไปมากมาย เรื่องคดีความก็พร้อมดำเนินการตามศาลตัดสิน ไม่ได้ขัดขืนอะไรทั้งสิ้น ว่ากันตามศาลพิจารณาไปตามหลักฐาน โดยประเด็นนี้เป็นเรื่องราวของนักชกชื่อดังกับเก๋อดีตภรรยาสองคนเท่านั้น ขณะที่นางกัญญารัตน์บัญชาเมฆพี่สาวของบัวขาวกล่าวว่า รู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบัวขาวแล้วก็เก๋มาตลอด ซึ่งที่ผ่านมาทางบัวขาวก็ได้ดูแลเก๋แล้วก็ลูกสาวมาโดยตลอด ทำไมถึงออกมาเรียกร้องมากขนาดนี้ ที่ดินร้อยกว่าไร่ที่จังหวัดสุรินทร์ก็ขายได้ไม่ถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทหรอก รวมทั้งสงสัยว่าทำไมมาเรียกร้องกับบัวขาวคนเดียว ทั้งที่ก็มีลูกกับสามีเก่าทำไมไม่เรียกร้องบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ